ฮะพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยกุ้งก็ได้ อ่ะ มีทั้งกุ้งมีทั้งชิว อืม มักแท้ๆเด้อกับเป็ดกับไก่นะ
เพิ่นยังหยุ่มแล้วนะ
สบายดีทุกคนมันนี่ก็พากันออกมาหากินแรงพี่น้องเลย พากันมาหาสอนกุ้งพี่น้อง มาสอนกุ้งอยู่หนอง หน้าแม่เฒ่านุ่นพี่น้องเลย กำลังสิพากันลงสอนกุ้งกินแรงพี่น้องเลย นี่เด้พี่น้อง น้องที่ยังที่สอนกุ้ง เออเพิ่นมีไฟโซลาร์เซลล์ใส่ได้นี่เนาะ เออ แพงหน่อย เสียงแฉดแฉด อ่าชมบรรยากาศนำกันพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บ้าน นาหางหน่อยพี่น้อง อยู่เมืองอาสะพรเนาะ
เอาคิดว่าเจ้าที่เอาเข่า ยางไหมยาง ยางได้บ่ได้อุ้มได้เออ
<laughs> แหมลมเลย
นั่งแล้วข้างยาง
มันนี่ก็มาขอมาทั้งครอบครัวพี่น้องมากับลูกชาย กับเมียพี่น้องเลย นี่ลูกชายนี่ ซื้อซื้อเท้าหอมแพงนี่ อาจารย์เย่มาหยอกมาบ่เนี่ยเอ๊ะ ไปลุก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 ไว้มาห้ามลุกเร็ว ไปลุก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 เร็ว ลุกนะแม่นะ อย่าหยอกมันนะมานั่นลุกเร็ว เดี๋ยวปากลุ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 กเร็วลุกลุกลุกอึบ อึบอึบอึบลุกดีดี เออไป เออ
มือเข้ามันก็ได้สองโต ก็จะได้กินได้แก้วนะ
ก็เฮียนย่างพี่น้องยังบ่ทันหมัน ย่างย่างทักแทกทักแทก
หาแล้วก็หานี่แล้วก็หา กินก็สิแม่นกินยะหากินบ่ยะละยายก็ยะอีก เคาะหมูอยู่นี่บ่นี่นะ
อืม
มันก็ร้อนได้สิบ่เด้อนะ
ชวนข่อยได้
ไปยังอะมาไหม
ชวนข่อยถึงถ้าได้ปลูกนะครับ
ถ้าต้มมื้ออื่นเฮาเฮ็ดอยู่บ้านมื้อเฮ็ดอยู่หน้า เฮ็ดอยู่หน้าไปแล้วเพิ่นละเบิ่งโง่เบิ่งควาย
ไปปะน้องสอนไป
มีโลกนะคำแล้วได้
อันที่กระซำได้ซุ่มรถภาพแต่อยาก
แน่
นักเลิกเอ้ยจะไปนั่งขี้โงกกันลูก
ไปลุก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 เอ้ย
<laughs> นั่งขี้งัว
ไปเอาก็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 
มามามา
ย่างไปเลยย่างเนาะ
อันนี้ไปไปคำละ
ไหนหาแนวใส่ได้ไหม
อันนี้ใส่นี่เลย เอ้ยตุ่ม อึม มามือนี้ ตั้งแต่หันเลยบ่
อืม เนาะ กล้องไปนำอีก
ไม่ <laughs> ถือหมดเลยแล้ว
ได้อยู่บ่เด้
ของมันไม่ยาน้ำมันลุดถือลงไปเลย
ใครดอกกล้องกันน้ำ
อืม
เลาะพังก็ได้ เขาจะเอามาสอนวาง แรงวางอันนั้น
บ่
สี่โมง มันบ่อยากได้บ่ได้ มันสอนคำๆจากแล้ว
ห้องน้ำยังหลายอยู่เนาะ น้ำยังหลาย
เป่งออกน้ำในได้เนี่ย
อืม
ไปยัง
เอาบ้านทั้งสองบ้านทั้งกับพ่อ
<laughs>
โอ้ยแล้วมันฉีได้ปานนั้น
มันใจขนาด
ได้แล้วก็ย่า
มันบ่ได้คือได้คือแต่เก่านะแต่เก่าได้แม่นน้ำลายนี่นี่
พักแห้งหน้านี่นะมาปุ๊บมาทำพักซ้ำ
บุดได้ ขันแยงหน้าได้ใช้
อันนี้เนี่ย ขลาดเดี๋ยวมาปุ๊บมาอันนี้นะ
มันเกิดเองมันได้ มันจะอึดยังผักขะแยงกับยามนี่นะ
ไปฮอดพุ่นบ่
ผู้แล้วสุดผู้แล้ว
ดาวพูด
เออ
อ๋อต้อง
อายับเขาอีกนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เลิกกันเลยเนาะ
ดักกล้องไว้ก่อน
ก็อย่าเปิดกล้องนะอายเขา
เอ้ย โอ้ยมีอยู่มีอยู่
บ่มีบ่มี มีน้อยหนึ่ง
มีอยู่
ออกกู
เอ้ยเนาะ
ปวดตะขี้คาน
กุ้งน้อยเลย
ถ่ายเอาเป็นตัวเลือก
อืม
ถ้ามันบอดีก็ตัดออก มันเกือได้บาทงามกว่านี้กัน เอามาเลือกเอามาเลือกอยู่เพื่อนดิ
แต่ว่าต้องพูดถึงเนาะ
เฮ็ดใส่กระติกเลย
เดี๋ยวมัน มันเหลืออยู่เฮือนหมดแล้ว
ยุบเลย
ผ่าของพ่อผ่าไว้ <laughs> งึงอยู่
เป็นใต้บ่ว่าสิใส่เบ็ดกบแมลง
ก็ฝนตกมันบ่อยากถือได้
ได้อยู่บ่ไปใส่ไปตก
อืม
ได้อยู่บ่
เอามือว่านนี่ได้สองโต้มือมือก่อนนะได้หลายในมือก่อนได้
ไปเอาพื้นบ่วันนี้นะ
ได้เท่าใด ใส่แล้วเบ็ดสีเสียแล้ว
มันบ่แม่น
ไปน้ำกันแล้วเปล่า
ของหอยเสาสองหลังก็ยังอัน
มันบ่แม่นกินเนาะ
เรือเบ็ดสิบห้าหลัง <laughs> เหยียบไปน้ำ
อ้าวสอนกุ้งกินแรงพี่น้องเอ้ย น้ำก็ฮ้อนฮ้อนอากาศก็ฮ้อนอีหลีมื้อนี้ ลงน้ำก็ยังฮ้อนอยู่
เป็นไปได้อยู่ได้
ยิบยิบยิบอยู่บ่
กับ คือกว่าเก่าไปแล้ว มันยังงานเตะ
คือกว่าเก่าหรือกระเต็กกว่าเก่า ฮะพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยกุ้งก็ได้ อ่ะ มีทั้งกุ้งมีทั้งชิว หุบเสน้ำกันก้อยทั้งกุ้งทั้งชิวมันจึงแสบ ให้มันมีชีคมๆนำ มีแต่กุ้งลายกับบ่แสบ เนาะ ก้อยไปซิวผม อืมพี่พี่
กินปันได
อืม ไปสีเหลืองน้ำข่อยก็บ่ข่อยผู้เดียวเมื่อนี่ก็ได้
อืม แหมพอทำนี่พอดี
แน่นอนแล้วก็บ่สนน้ำแหละ
กินบ่หมดดอกพอเดียวอ่ะ
แบ่งกันน้ำเด้
อืมแบ่งดีดอก
อืม
น้อยหนึ่ง
กินบ่เบิดได้เฮาก็ได้ ผู้เดียวนี่ อืมพอแล้วอืม
พอพอ
โอ้มาขากหลาย นั่นตุกี้เนาะ
ล่าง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 
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะได้พอกินพี่น้องเลย อืม อ่า
เศร้านะเดินก็ได้
นี่บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่หน้าพี่น้อง สอนกุ้งยำแมลงก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เกลือเป็ดเกลือไก่ โอ้ย
พอได้ปีหนึ่งนะ
เด้อ โอ้ยเป็ดไก่ก็หลายแท้ อืม โอ้ไก่นะ อืม มักแท้ๆเด้อกับเป็ดกับไก่นะ
เพิ่นยังหยุ่มแล้วนะ
เจ้าว่าปีหมูหน่อยนะ
เออเอามันเธอบ่ายว่า
ฮะ
มันเธอบ่ายว่าหมู่นะ
หัวของอันผูกมันเนาะก่อยกำขามันมันก็นอนหล่มลง
เออเจ้ากับขาเธอป้าโนล่าหรอว่า ไปเบิ่งหมูไปเบิ่งหมูปะ
แน่มาได้ไก่เลยตัวนี้ <laughs> เอาว่าแล้วมันมากันยังกับไก่เลย
ไม่กินตัวนี้ป้าผู้เอ้ยนะผู้ผู้ผู้เอ้ยลงไปแม่น้ำแล้วพูด
เอาว่าว่าว่าคำเลย โอ้
ไปเอาในแม่พาขเมกเดี๋ยวมันอยากกักบ่
เด้อผักขะเมกบ่ได้อึดนะ
นะนี่นี่เขาแม่อยู่นี่
ขนาดแถวหน้าแมนหมดเลยเรื่อง
อืมเดี๋ยวไปเอาอะ
จึงได้กับแบทางเนี้ย
ฮะ ตัวไป
ลูกได้เขาเอาให้อยู่
อืมเอานี่ จะไปเก็บนี่
ไปไปเลาะถ่ายผักขะเมก
อืม
บ่ได้อึดผักกับปอยกุ้งกับ
เอาพอกินพี่น้องเลย หาเก็บผักก่อนพี่น้องบัด หาเก็บผักขมิกก่อน เดี๋ยวพอกิน ก้อยกุ้งกินกับผักขมิกอู้มันก็สุดเท่านั้นนะพี่น้องนะ สุดเนาะผักขมิกกันแล้วมันแสบ อืมผักกะเม็กก็งามๆพี่น้อง นี่นะ เฮ้ยพี่น้อง เดี๋ยวหย่อนงามๆผักกะเม็ก อืม นี่โอ้โห ผักกะเม็กงามนี่มันงามอยู่แล้วพี่น้องช่วง พี่น้อง บ่ได้ผ้าน้ำยังพี่น้องผ้าน้ำผ้าห้องนี่แหละ ทางกับทางบ่อยากดีปานใดเด้อพี่น้องเลย แค่นี้ ว้าว อ่ะพอแหละสำกินบ่เบิดแหละ เอามาสอนกุ้งพี่น้องอยู่หน้าแม่เฒ่านุ่น อาพี่น้องกะบ่อื่นเคยผู้ไทยกะสิได้ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะ